เจริญพร ท่านสาธุชนผู้มีสัมมาทิฏฐิและพยายามปกป้องพุทธศาสนาทุกทุกท่าน ตอนนี้เป็นตอนที่สาม ที่จะมาพูดเรื่อง การเชื่อมจิตทั่วโลก ของแก๊ง เด็กไนท์ ซึ่งนำพาไปสู่นรก ตอนที่สาม ดังได้กล่าวมาแล้วในสองในตอนที่สองว่า อริยมรรคมีองค์แปดครูสาว หรือแก๊งน้องไนท์บอกว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าปัญญา ซึ่งมันผิด เพราะเขาไม่รู้จัก ไม่รู้จักเรื่องของสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็นถูกต้อง สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นโทษมากที่สุด ก็คือมิจฉาทิฏฐิ ความชั่วความเลวทรามทั้งหลาย ความชั่วกี่รูปแบบกี่ร้อยกี่พันรูปแบบก็ตาม ล้วนเกิดขึ้นจาก ความเป็นมิจฉาทิฏฐิ ทิฏฐิแปลว่าความเห็นชอบ ความเห็นชอบนี่มาจากความเชื่อ เชื่อเชื่อถูกต้อง มันก็เห็นถูกต้อง เมื่อมีความเชื่อผิด มันก็เห็นผิด ตามความเชื่อนั้น ดังนั้นสิ่งที่เลวทรามที่สุด ที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยสามารถทำความชั่วได้ก่อนที่จะทำความชั่วหรือเกิดความเชื่อขึ้นในจิตใจเนี่ย ก็คือเรื่องของความเชื่อ ความเห็นถูกต้อง หรือไม่ถูกต้อง ความเชื่อนี่แหละ พาไปสู่ความเห็น เชื่อถูก พาไปสู่ความเห็นถูก เชื่อผิด พาไปสู่ความเห็นผิด เมื่อมีความเห็นผิดเกิดขึ้นแล้ว การพูดการกระทำความชั่วก็ตามมา เพราะฉะนั้นโทษของมิจฉาทิฏฐิ หรือความเห็นผิดนั้นมีโทษมากพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ ความชั่วทั้งปวงเกิดจาก ความเห็นผิด หรือความเชื่อผิด เพราะมันเกี่ยวเนื่องกันซึ่งกันและกัน อันนี้คำว่าปัญญา ปัญญาที่แก๊งน้องไนท์พูดเนี่ย ปัญญานี่มันกว้างมากและมีหลายระดับด้วย ดังนั้นคำว่าปัญญาพระพุทธองค์จึงไม่เอามานำในสัมมาทิฏฐิ เพราะว่ามันไม่ใช่ต้นเหตุ ไม่ใช่ต้นทาง เอ่อจึงใช้คำว่าสัมมาทิฏฐิ ภาษาที่พระพุทธเจ้าทรงใช้นั้น ถูกต้อง ในทุกกาลเวลา ไม่ว่าผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ถ้าจะมีอรรถกถา มาแปล ก็แปลคำที่ ของใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆซึ่งไม่มีในสมัยนั้น มาแปลหรืออนุโลมให้ใกล้เคียงกัน แต่หลักธรรมนั้น เป็นสิ่งที่เรียกว่าอากาลิโก คือไม่เกี่ยวเกี่ยวเนื่องด้วยเวลา เพราะฉะนั้นธรรมะเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างไร ในรากศัพท์เป็นภาษาบาลี ถ้าแปลออกมาแล้ว ก็ต้องถูกต้อง ตามคำพูดของพระพุทธองค์ ในการสังคายนาในแต่ละประเทศแต่ละแห่งแต่ละครั้ง จะมีการอธิบาย ขยายความ ให้ถูกต้องตามพุทธพจน์ การสังคายนานั้น ไม่ใช่การแก้ไข คือการรวบรวม คือการเขี่ยสิ่งที่ผิดออกไป และสิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นคือ <coughs> นอกจากคำว่าสัมมาทิฏฐิแล้ว ที่ขึ้นต้นด้วย ในข้อหนึ่งในอริยมรรคมีองค์แปดแล้ว คำว่าดำริชอบเขาก็ไม่ได้ใช้เขาใช้คำว่าคิดชอบ ที่พูดไปแล้วนั้นขอขยายความหน่อย มันต้องใช้คำว่าคิดถูกต้องมากกว่า มันต้องใช้คำว่าดำริไม่ใช่คำว่าคิด <coughs> ดำริชอบหมายถึงการกระทำ ดำริที่จะออกจากกาม ทางกายวาจาใจ ไม่ใช่ความคิด ความคิดนี่มันอาจจะผิดก็ได้ คือทั้งสององค์เนี่ย เอามาแปลความหมายเพี้ยนไปหมด องค์ที่หนึ่งคือ ปัญญาไม่ใช่ไม่มี <laughs> องค์ที่สองความคิดก็ไม่มีนะ มีสัมมาทิฏฐิองค์แรก และสัมมาสังกัปปะ ดำริถูกต้อง หลวงพ่อชอบใช้คำว่าถูกต้องมากกว่าใช้คำว่าชอบ เพราะคำว่าชอบเนี่ยมันมีข้อถกเถียงเยอะ อ่า มันชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่ถ้าความถูกต้องนี่มันมันมันเถียงไม่ได้อะ มันถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์มันสามารถทดลองได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยนอกจากเป็นอากาลิโกแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวเนื่องด้วยกาลเวลาแล้วเนี่ย ยังเป็นสิ่งที่ โน้มเข้ามาพิสูจน์ได้ด้วย นะแล้วเรียกให้มาดูได้ด้วย มีการหนึ่งซึ่งทางแม่น้องไนท์นี่ไม่เข้าใจ ยกลูกให้เป็นเทวดาอ้างตัวเองเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า พ่อก็เป็นเทวดา <laughs> เป็นเทวดาทั้งบ้านน่ะ แต่มันไม่รู้ว่าคุณธรรมของเทวดาคืออะไร นะ นอกจากมีความเห็นผิดแล้วเนี่ย ดำริผิดแล้วเนี่ย คือการกระทำการดำริคือการกระทำพิธีการที่เอานิ้วจิ้ม <laughs> จิ้มที่ศีรษะเนี่ย นะแล้วว่าส่งอะไรต่ออะไรได้เนี่ยเชื่อมจิตได้เนี่ย มันเป็นพิธีกรรม ซึ่งมันดำริผิด <laughs> เพราะมันมีความเห็นผิด เพราะมันมีความเชื่อผิด นะมันผิดตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ แล้วเมื่อมันผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้มันไม่ฟังใคร ถ้าฟังสักนิดหนึ่งฟังหลวงพ่อพูดสักนิดหนึ่งเราไปคิดอย่างเงี้ย ก็จะเข้าใจ อย่างในธรรมราชนี่คุยกันถึงห้าครั้งแล้ว <laughs> หลวงพ่อโทรเองอะ <laughs> ยังไม่เข้าใจเลย มันถึงได้พูดผิดไง อ่าเรื่องสัมมาวาจาคือ คืออะไรของมันเนี่ย <laughs> จริงๆคือศีลห้าข้อสี่ นั่นนะ มันพาไปสู่กรรมอ่ะนะ อันนี้นำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ อันนี้สิ่งที่เรียกว่าเทวธรรมเนี่ย คุณธรรมของเทวดาเนี่ย คือหิริ และโอตตัปปะ คณะ ทั้งพ่อทั้งแม่อ้างว่าเป็นเทวดาทั้งลูกด้วย มันจะเป็นเทวดาได้ยังไงนะมันมีไม่มีคุณสมบัติของความเป็นเทวดา คุณธรรมก็ไม่มีคุณธรรมของเทวดานี่ก็คือความละอาย ก็ความเกรงกลัว ที่เราเรียกว่าหิริโอตตัปปะ อันนี้ทั้งครอบครัวไม่มีเลย ถ้ามีขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณไปดูคลิปแต่ละคลิปของคุณเนี่ย อ่า มันจะตรงกันข้ามกันหมดอะคำพูดอะนะ หลวงพ่อได้ทำไปคลิปไปร้อยกว่าคลิปเนี่ยแต่ละคลิปนี้จะไม่มีขัดกัน หลวงพ่อพยายามตรวจสอบก่อนที่จะจะโหลดออกไป ถ้าผิดหลวงพ่อจะตัดออก หลวงพ่อฟังหลายครั้งนะก่อนที่จะ โหลดคลิปออกไปว่ามันสมควรหรือไม่ อันนี้ ทางคุณแม่เนี่ย มาเถียงข้างๆครูๆอ่ะ ไม่ได้เถียงด้วยเหตุผล คุณแม่ควรจะคิดบ้างว่าพ่อแม่เนี่ยในประเทศไทยมีถึงยี่สิบล้านคู่ หลวงพ่อเตือนไปหลายครั้งแล้ว ทำไมคนแม่คนอื่นไม่เหมือนกับคุณแม่คุณพ่อของน้องไน ทำไมน้องไนถึงต้องแตกต่าง ทำไมถึงต้องเทวดา ต้องเป็นอนาคามี แต่คุณสมบัติที่ออกมายังมีโลภะโทสะ <laughs> นั่นไม่ใช่อนาคามี อ่ายังเที่ยวด่าในกรรชัยตามที่แม่สอน นะ แล้วเด็กก็มีอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เพราะได้รับการยกยอปอปั้น อันนี้คือการเรียกว่าเชื่อมจิตพาไปสู่นรก ที่หลวงพ่อบอก เพราะมันเต็มไปด้วยโทสะโมหะ โลภะ <laughs> การที่มีโลภะโทสะโมหะเนี่ย มันเต็มไปหมดอะ โทสะเราจะสังเกตได้ว่ากริยาการการพูดเนี่ย นะของเด็กก็ดีของพ่อแม่ก็ดี ออกมาด้วยอารมณ์ทั้งสิ้น หรือในการเชื่อมจิต แสดงถึงความรุนแรง ที่เป็นการเอาโน่นเอานี่ไปฟาด สิ่งเหล่านี้ผู้ปฏิบัติธรรมจะไม่ทำกันนะ ปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติอยู่กับตัวเองมีคนเป็นร้อยคนก็จริง หรือสองสามร้อยคนเนี่ยมานั่งกันเนี่ย ทำสมาธิ ก็ต่างคนต่างทำต่างคนต่างเดิน ต่างคนต่างกำหนดสติ ต่างคนต่างนั่งสงบจิตสงบใจตัวเอง นี่มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> หลวงพ่อดูคลิปแล้วเหมือนเหมือนกับละครลิง <laughs> มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งนำไม่นำนำไปสู่ความ ความหลุดพ้นหรือความเข้าใจในหลักธรรม นะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนมิจฉาทิฏฐิแต่อย่างใด มันไม่รู้ละครลิงอ่ะ <laughs> ข้อสำคัญอย่างที่ว่านะพ่อแม่ยังไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่มีคุณธรรมของเทวดา เพราะฉะนั้นครอบครัวนี้ ไม่ใช่ครอบครัวเทวดา อ่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิดอย่างยิ่งซึ่งพาไปสู่นรก <laughs> น้องนายพาไปนรกได้จริง ตามที่น้องนายกล่าว <laughs> ใครอยากให้น้องนายพาไปก็เชิญไปเชื่อมจิตตามใจชอบ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ <coughs> และขอเชิญติดตาม คลิปที่สี่คลิปที่ห้าในตอนต่อไป เจริญพร